เจ้ามาใกล้ข้าแบบนี้เจ้าหิวใช่ไหมล่ะ
หิวสิหิวสิขอฉันกินหน่อย อืม อร่อยจังเลย อืม
ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆเลยนะ จะได้อิ่ม
มากันอีกแล้วจ้า พบเจอแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วทุกคนสวีดัสสวัสดีวันนี้เราพากันมาดูน้องกวางทุกคนนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเข้ามาเปิดประตูเข้ามาก็เจอน้องกวางหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนนะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่มาซิลิสบอร์ก Deer Park นะคะของประเทศเดนมาร์กในเมืองออฮุดนะคะ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของประเทศเดนมาร์กเลยนะคะ ที่นี่เป็นพื้นที่ป่าปิดนะคะ ทุกคนพื้นที่ป่าปิดล้อมเนาะเข้ามาชมได้ฟรีเป็นป่าธรรมชาติ แต่เขาก็ปิดล้อมไว้ประมาณ ยี่สิบสอง เฮกตาร์นะคะ ยี่สิบสอง เฮกตาร์ก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าไร่ทุกคนเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ประมาณนี้แหละจ้ะเนาะประมาณประมาณเอานะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ของประเทศเดนมาร์กนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็ปล่อยให้กวางอยู่ในป่าธรรมชาติ เยอะแยะมากมายและผู้คนก็สามารถเข้ามาได้โดยที่ไม่ได้เสียรายจ่าย ไม่ได้เสียค่าบัตรผ่านประตูสักกระบาทเดียว ทุกคนเดินเข้ามาเราก็จะอยู่ลายล้อมกับน้องกวางน่ารักน่ารักนะคะ เข้ามาสัมผัสกันแบบนะคะ ใกล้ชิดเลยละจ้ะเนาะนะคะ เข้ามาสัมผัสกันแบบใกล้ชิดเลยทุกคนมีกวางนะคะ หลายสายพันธุ์มากที่อยู่ที่นี่ทุกคนมีตัวเล็กตัวน้อยมีพ่อมีแม่มีลูกนะคะ มีทั้งตัวเมียตัวผู้มีหมดเลยจ้ะทุกคนนะคะ น่ารักน่ารักกันเลยแล้วน้องเขาก็ค่อนข้างจะคุ้นคนซะด้วยนะคะ ไม่กลัวคนเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จนชินกับผู้คนที่เดินเข้าออกนะคะ มาดูมาชมความน่ารักของน้องๆกันแล้วนะคะ น้องก็ไม่แตกตื่นนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีกฎว่าห้ามเอาอาหารทางด้านนอกนะคะ มาให้นะคะ ห้ามเอาอาหารพวกผลไม้แอปเปิลกล้วยอะไรต่างๆนะ ห้ามให้อาหาร เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาก็จะติดนิสัยนะคะ จะติดนิสัยเดี๋ยวจะมาแย่งอาหารเนาะก็ให้เขาอยู่กับธรรมชาติของเขาไป แต่ว่าในที่สถานที่ปิดนี้เขาก็มีแบบว่าอาหารให้ให้กับน้องกวางอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหากินแบบว่าเออตามมีตามเกิดเนาะเขาก็มีนะคะในอาหารส่วนเพิ่มเติมเนาะอาจจะเป็นหญ้าเป็นฟางเป็นอะไรก็นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ นี่นะคะ วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาแบบว่าชนยนโฉมน้องกวางแบบใกล้ชิดมากน้องน่ารักมากๆเลยทุกคนหางกระดิกดิกดิกดูซิดูซินะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าขอเซลฟี่กับน้องกวางซะหน่อยนะคะนะนะมากระทบไหล่ดาราแล้วนะคะเนาะนู่นนะเจ้านกตัวนี้ก็ไปยืนอยู่กลางฝูงน้องกวางแบบไม่กลัวอะไรเลยนะ ทุกคน นะวันนี้เรามีโอกาสมาที่เมืองใหญ่เมืองนี้นะคะ ก็จะมีมาแวะตรงนี้ค่ะนะคะ ซึ่งแม่จ๋าก็เคยมาถึงสามรอบนี้รอบที่สามแล้วนะนะคะ มารอบที่สามวันนี้เราก็จะมีโปรแกรมนะคะ มาหาน้องกวางแล้วก็จะไปทางชายหาดค่ะทุกคนนะคะ ชายหาดซึ่งคลิปก่อนหน้านี้แม่จ๋าพาทุกคนไปเที่ยวชายหาดนะคะ ทางฝั่งตะวันตกนะคะเป็นซึ่งเป็นคลื่นทะเลที่สูงแรงมากเลยนะคะ วันนี้เรามาที่เมืองออหุดเราจะพาทุกคนไปทางชายหาดฝั่งเขาเรียกว่าอะไรอะตะวันตกหรือตะวันอะไรตะวันออกเหรอนะคะ ตรงข้ามกันนะคะ ซึ่งจะเป็นคลื่นทะเลที่สงบนะคะ เป็นทะเลที่สวยแล้วก็สงบนะคะคลื่นจะไม่แรงเท่ากับฝั่งฝั่งทางนู้นที่เคยพาไปนะคะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จตรง สวนน้อง dear แล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ชายหาดกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะนะคะ คลิปนี้เอาน้องกวางน่ารักน่ารักสวยๆนะคะ มาฝากทุกคนไม่รู้สายพันธุ์อะไรต่อสายพันธุ์อะไรเยอะแยะมากมาย ผู้คนก็พาลูกพาหลานนะคะ เป็นพาครอบครัวเนาะนะคะ เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ในการพักผ่อนเนาะในการใช้ชีวิต ในการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวทุกคน เพราะว่านะคะ สถานที่แบบนี้ก็เหมาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่าเด็กเล็กนะคะ คนหนุ่มคนสาวนะคะ เหมาะมากๆกับการที่มาเดินรอบๆนะคะ เหมาะมากๆกับการที่มาเดินรอบๆตรงนี้ แม่จ๋าก็ค่อยกระแซะกระแซะนะคะ <laughs> กระแซะกระแซะไปสักนิดนึงนะคะ กระแซะกระแซะไปหาน้องกวางนะ ไปกระทบไหล่แบบใกล้ๆนะ น้องก็คุ้นนะนะคะ ไม่ค่อยจะแตกตื่นสักเท่าไหร่ดูสิทุกคนเยอะมากๆเลยนะนะคะ เยอะมากๆ แม่จ๋าก็จะพาทัวร์เดินไปรอบๆในตรงนั้น ตัวนั้นที่มีเขาสวยจังเลยนะคะ มีเขาสวยมากๆเลย คนเยอะค่ะ เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆก็ชอบ สนุกสนาน ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ จริงๆแล้วประเทศเดนมาร์กนี่ก็จะเป็นประเทศที่ยังมีกวางธรรมชาติอยู่เยอะมากๆเลยเนาะนะคะ อยู่เยอะมากๆเลยนะคะ สามารถเห็นได้ตามทั่วไปนะคะ ตามในป่าซึ่งป่าก็ไม่ได้รกร้างอะไรมากมายนะคะ สามารถเจอได้เนาะ ตรงป้ายนี้นะทุกคนเขาก็จะทำให้เรา ดูว่านะคะ มีกวางกี่สายพันธุ์นะคะ อยู่ที่นี่แล้วกวางรูปแบบไหนนะคะ ชื่อสายพันธุ์อะไรนะคะเนาะเขาก็จะมีอธิบายให้ฟังนะคะ รายละเอียดคุณศัพท์ทุกคนดูตัวนี้ อุ๊ยน่ารักจังเลยโอ้โหกวางเขาเขาสวยมากทุกคนแล้วก็แบบว่า เหมือนแบบว่าทำหน้าที่น่ะ เหมือนกับ <laughs> เหมือนกับทำหน้าที่ว่าเขาให้ฉันนั่งอยู่ตรงนี้โชว์ความสวยงามของเขาแล้วเขาไม่ขยับไปไหนเลยนะนะ ขยับอยู่นะแต่เนี่ยคือดูสิคนมาเดินวนเขาก็ไม่ลุกหนีทุกคนเหมือนเขาทำหน้าที่อวดความงามของ เขานะโอ้สวยมากเลยเขาสวยมากๆเลยค่ะ ดูดูดูสิทุกคน แล้วก็เขาก็กระดิกหางแบบว่าไม่กลัวเนาะนะคะ เขาก็ชินเนาะนะคะ ทำหน้าที่ไม่มีแบบว่าตกอกตกใจว่าคนมาเดินใกล้หรืออะไรยังไงเลยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นานพอสมควรแล้วนะ ก่อนที่แม่จ๋าจะ มา
Hi dear dear.
ยืนวนถ่ายรูปเขาอยู่เนี่ย แม่ จ๋าก็เห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วกลุ่มที่คนเขามาเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปกันไปหลายหลายแก๊งหลายกลุ่มหลายกลุ่มแล้วนะนะคะ
Hi dear deer.
น้องก็ยังนอนกระดิกหางนะคะ โชว์ความงามความสวยนะคะ ให้พวกเราได้เห็นกันชัดๆเต็มตานะคะ ก็พลาดไม่ได้นะ แม่จ๋าก็จะไปกระทบไหล่น้องสักหน่อยนะนะคะ ไปยืน ใกล้ๆค่อยๆย่องไปเดี๋ยวน้องจะตกใจนะคะอ่ะแตะแตะสักนิดนึงนะแตะแตะสักหน่อยนึงนะ <laughs> เอาล่ะสักนิดสักหน่อยนะคะ พอกรุบกริบกรุบกริบ เดินกันไปต่อทุกคนนะคะ เดินกันไปต่อนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ เป็นป่านะ มันเป็นป่าธรรมชาติแต่เขาล้อมปิดนะคะ เขาเรียกว่าเอ่อเป็นพื้นที่ป่าปิดล้อมนะคะเนาะอย่างที่บอกร้อยกว่าไร่อะนะคะร้อยกว่าไร่ทุกคนนะคะร้อยกว่าเกือบร้อยสี่สิบไร่นะคะ เดินกันไปเถอะนะคะ ก็คงแม่จ๋าคงไม่ได้เดินทั่วนะคะก็เดินแค่พอกรุบกริบนี่คุณสาแอบเอาใบไม้นะคะ จากต้นไม้ไม่ได้เอาอาหารจากด้านนอกมานะนะคะ ก็โน้มเอากิ่งใบไม้นะคะมาให้น้องๆเขาเห็นคุณสาโน้มกิ่งเขาเดินมาเลยนะทุกคนนะเขาเดินปรีเข้ามาเลยนะคะ นะ น่ารักมากคุณ มากทุกคนแล้วก็เขา
Or maybe they they say no for do this cat.
สวยมาก ดูสิทุกคนตัวใหญ่นะนะคะ ตัวใหญ่ ดูเขาเขาจะหนักไหมเนาะเขาเนี่ย <laughs> นะคะมงกุฎนี่มงกุฎใหญ่มากเลยมีมงกุฎเรียกเป็นมงกุฎก็แล้วกันดูสิเขาเห็นคุณสาโน้มกิ่งใบไม้เขาอยู่เขาอยู่ก็ไม่ได้ใกล้ตรงนี้นะคะ แต่เขาก็พอเห็นคุณสาโน้มกิ่งเขาก็เดินปลีมาเลยทุกคนนะเดินปลีมาหาคุณสาเลยค่ะแม่จ๋าก็คอยเตือนจะได้เหรอนะคะ แต่ว่าป้ายเขาเอ่อป้ายเขาบอกว่าเป็นอาหารแบบว่าที่เรานำมาจากข้างนอกแบบพวกแอปเปิลพวกผลไม้ที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะพวกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะนะเขาไม่ให้ให้อาหารดูสิทุกคนนู่นนอนเรียงรายตรงนั้นนะคะ ที่เขานอนเรียงรายอยู่ก็เป็นแบบเขตรั้วนะทุกคนเลยรั้วไปนั่นก็เป็นป่านะคะ เป็นป่าแต่อันนี้เขาก็จะล้อมไว้ให้น้องกวางโซนนี้ก็อยู่ในนี้กันนะคะ ในส่วนที่ข้ามรั้วไปนั้นมีกวางไหมมีนะคะ กวางที่อยู่ตามธรรมชาติอย่างที่แม่จ๋าบอกนะ ประเทศเดนมาร์กมีกวางธรรมชาติเยอะแยะเราสามารถนะคะ เดินเจอได้หมดทุกที่ทุกทางเลยค่ะนะคะเนาะเอาละค่ะทุกคนน้องกวางยังจะไม่จบนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขยักไว้ในคลิปต่อไปทุกคนเพราะว่าถ้ายิงยาวนี่ยาวกันแน่ๆเลย เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเจอกับน้องกวางกันต่อจ้า